สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าคราวที่แล้วเราพาทำหมวกแบบ ตั้งใจให้เหมือนกับหมวกเศษไหมไปแล้วนะคะ นี่นะ ตั้งใจให้เหมือนกับหมวกเศษไหมแต่จริงๆแล้วก็ใช้ไหมทั้งม้วนเลยนะคะ5สี เราจะเอาสีไหนสลับก็เลือกสีมาเนาะแล้วก็ใช้เทคนิคแบบ ถักกระเป๋าวายูนะคะไหมที่เหลือสีอื่นสมมุติเราถักสีครีมใช่ไหมที่เหลือทุกสีเนี่ยนอกจากสีครีมก็จะอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ เป็นไหมดามนะคะซึ่งมันทำให้หมวกอยู่ทรงขึ้นมีความหนามากขึ้นนะคะ อันนี้อีกสีหนึ่งอันนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาล น้ำตาลครีมคราวนี้ สำหรับคนที่จะทำหมวกเศษไหมคราวนี้เป็นเศษไหมจริงๆเลยนะคะเศษไหมจริงๆแต่ของป้านะป้าไม่มีเศษไหมนะของป้าก็จะเป็นม้วนๆแบบนี้แหละเพราะว่า ป้าต้องใช้ทุกสีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทุกสี ก็พยายามให้เป็นเศษไหมก็คือถักไปปุ๊บถึงตรงไหนเราจะเปลี่ยนสีก็ตัดทิ้งไปเลยก็คือพยายามจะให้เป็นหมวกเศษไหมจริงๆนะคะเดี๋ยวลองมาดูว่าจะเอาสีอะไรต่อดี เนี่ยก็พอถักมาอยากให้เปลี่ยนเป็นสีไหนก็ถักก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ก็จะยุ่งยากตอนเราต้องมาต่อไหมบ่อยๆนะเพราะว่า เอาสีนี้เนาะสีม่วง ก็ต่อเลย มันก็จะไม่มีไหมดามนะคะเราก็แค่เก็บปลายไหมไป ใครถักโครเชต์ก็ต้องมีเศษไหมเหลือเยอะแยะอยู่แล้วอะเนาะอันนี้เนี่ยของป้า อันนี้กะละมังเดียวนะ แล้วก็จะใส่กะละมังแบบนี้แหละไว้ พอเต็มก็ไปซื้อกะละมังใหม่มา <laughs> เต็มบ้านไปหมดคือป้าน่ะเวลาถักหมวกเป็นใบอะ ขี้เกียจมาหาเศษไหมไงก็จะเปิดม้วนใหม่ตลอดเลย เวลาจบนะคะโซ่1 2 3จบตรงนี้นะ ก็จะเปิดม้วนใหม่ตลอดแล้วพอเปิดม้วนใหม่เสร็จพอถักไปเสร็จเป็นใบใช่ไหมมันก็จะเหลือประมาณนี้ก็จะม้วนเก็บไว้ เนี่ยมันก็จะเหลือประมาณนี้ก็จะเก็บไว้เนี่ย เหลือคือ เหลือก็ไม่เศษหรอกถ้าถักเต็มใบสีเดียวมันก็จะเหลือนิดเดียวไงแต่ถ้าถักสีละนิดสีละหน่อยอะที่เหลือมันก็จะเยอะมีให้เลือกทุกสี ขึ้นโซ่ไป3แล้วก็ลง F ไป เรื่อยๆเลยเนี่ยพอมาถึงตรงปมมันใช่ไหมคะ เราก็พยายามให้ปมมันอยู่เข้าไปตรงไหมดามนั่นแหละเข้าไปอยู่ตรงดาม จับไว้ เนี่ยให้มันเข้าไปอยู่ตรงกลาง เก็บไปให้มิด เนี่ยนะคะแล้วก็ถักไปเรื่อยๆแล้วก็จะเปลี่ยนสีอะไรก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลยใช้เศษไหมเนี่ยพยายามให้เหมือนเศษไหมจริงๆแล้วนะคะก็คือใช้ไปนิดนึงก็ตัดนิดนึงก็ตัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ มันก็จะใช้ได้เลยแต่ทีนี้ แบบนี้มันจะอ่อนกว่าแบบที่ทำไปเมื่อกี้นี้นะคะอันนี้มันจะอ่อนนะก็ความหนามันก็จะเท่ากับไหมของเรานี่แหละไหมอ่อนๆไหมนิ่มๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะก็ทำได้เนี่ย ก็เป็นแบบอ่อนๆทีนี้เรามาพูดถึงการถักนะคะนี้ถัก F หรือพอหนึ่งคอถักไปให้มันรอบอันนี้ป้าได้17หลัก17แล้วแถวต่อไปก็เป็น V F 2ครั้งบนหลักเดียวกัน V เสร็จก็ F แล้วก็ V 1F 1V แถวต่อไปก็ 2F 1V แถวต่อไปก็ ไม่มีแล้วก็จะเป็น 2F 1V 2แถวก็เสร็จเลยค่ะก็จะได้ความกว้างแต่แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้ เพิ่ม4 1 2 3 4เพิ่ม V 4มุมนะคะให้มันขยายออก ให้ก้นมันเล็กกว่าตรง ขยายนิดนึงนะคะ เราสามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะป้าอธิบายไปแล้วในคลิปนั้นนะคะในคลิปที่แล้ว ก็คือ คลิปที่แล้วหมวกใบนั้นจะเป็นใบแบบก้นเล็กๆเดี๋ยวให้ดูใบนี้นะคะใบนี้จะเป็นก้นเล็กๆเล็กมากเลยนะคะแล้วก็จะเพิ่มตรงนี้เพิ่ม4ทิศอยู่3แถวนะคะเพิ่ม1 2 3 4 4มุมเนี้ยแล้วแถวต่อมาก็เพิ่มให้มันสลับวางกันเพิ่มอยู่3แถว มันก็เลย ค่อยๆบานออกอย่างนี้นะคะ ก็เป็นทรงหมวกอะแล้วแต่เราจะเลือกทำแต่ใบนี้ก้นจะใหญ่กว่านิดนึงป้าเพิ่มไปแล้ว4หลักนะคะ4มุมเนี่ยเวลาเราเพิ่มหมวกเราเพิ่มให้ครบ4มุมหรือถ้าจะเพิ่มเยอะๆก็8มุม1นี่นะคะ มันก็จะมีมุมตรงกันข้ามอีกนะ2แล้วก็ตรงกลางๆเนี่ย3แล้วก็ด้านนี้ก็มี เนี่ย 4 ก็ เพิ่มให้ครบ4มุมแล้วก็ถักต่อไปถ้าเกิดว่ามันยังไม่พอดีอยากได้ใหญ่กว่านั้นอีกก็เพิ่มอีก4มุมให้มันสลับวางกับอันเก่า แล้วก็สีก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆค่ะเนี่ยมาแชร์ให้ดูก็ลองไปทำกันดูนะคะง่ายๆแต่ว่ามันจะได้หมวกนิ่มๆแต่ว่ามันก็เหมาะเพราะว่าเราทุกคนน่ะก็มีเศษไหมอยู่แล้วนะคะก็จะได้ลายที่แปลกๆสีแปลกๆไม่ซ้ำใครนะลองไปทำกันดูนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ